ขี่ใส่
สวัสดีค่ะพี่น้องช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน
หรือตรงออกตรงนี้ก็ได้เนี่ย
Official ค่ะมื้อนี้สกาวเดือนมาอยู่หน้างานค่ะพี่น้อง
เอออันนั้นจะได้นอนวัด
ไป
ว้าย
นี่วัดอยู่นี่นี่
ที่เขาไปนอนวัดแปะต้องนอนอบตดอกญาติเพิ่นปิด
ตอนนั้นจะได้นอนวัด
ญาติเพิ่นปิดแล้วก็บ่เอิ้นเฮา
สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องมาดลำเพลิน
เอาไอ้เงาไอ้มันนางไก่หมดแต่หวยหมดบักไง
Official อันนี้ก็
สิรูปเขาอันจะสิไล่เขาหู้หมด
ครั้งแรกที่มาเล่นที่นี่นะครับ ตลาดเจริญศรี
ครั้งแรกใส่อยู่นี่
ค่อยไหม
โอ้ยอย่าว่า
อีหลี
แม่นอยู่ติ
แม่น
ค่อยเทื่อแรก
หอยขี้บ้างก็เห็นแต่เขาหอยมัมแต่มองข้างโค้งก็ว่าอันมองไหน
ติ
ปกติคันเฮาไปเดชอุดมเฮาสิโค้งไปพี่เด้เฮาตรง
เนาะอันหอยมัมมาต้นเต้นต้นเต้น
ติ
ไปนี่เนาะเฮาตรงไปพี่เดชอุดม
แม่นเลี้ยวซ้ายออกไปพุ่น
วันนี้ ข่อยเห็นอยู่ดูดูบ่คิดว่าสิได้มาเล่นนี่ นี่
นี่
ได้มาเล่นนี่
เล่นบ่แม่นสามเที่ยนี้สามเที่ยนี้แล้ว
โอ้ยหลายเทื่อละมา
เขาจะว่า
บ่แต่ข่อยมาอยู่นี่แหมสามเที่ยนี้ล่ะ
มาปีละเทื่อ
ผม บ่เคยมาเที่ยหม้องนี้
ไปวัดไป
ไปวัดไป แล้วปวดฉี่เลยไปเข้าห้องน้ำ
โอ้
บอสไปอาบ
โอ้แม่ข่อยหูแล้วกระเป๋าอีเหย้าตัวนี้ที่ว่าว่างในข้างห้อง
ติ
นี่ สีเหลืองๆนี่ที่จะว่ากระเป๋าผู้ใด
ไอ้เบ้นกระเป๋าไอ้เบ้น
โอ้ย
ต้นไม้ก็บ่มีร่มให้พอได้นอนนี่เนาะ
ใส่เสื้อเขียว
เออมึงเป็นหยังคือใส่เสื้อเขียวนำกูโอ๊ย
มองแม่ควายมันหาจนว่ามันแป้นแม่
เออ
กล้วยฮะ
บ่แม่นอันนี้กาฝากต้นจริงมันตายแล้ว
เอาเจ๊
เออ
อุ้ย
อุ๊ยก็เย็นดีอยู่เดะล่ะ
ก็ฝากจริง
แม่นกาผากเดะนี่
ฟาด
กา
เสียดายเนาะ
ฝาก
ผากไส้
มดมันมาเฮ็ดรังอยู่นี่
ต้น
เลยบ่ได้
ต้นอีหลีมันตายแล้วเดะมันมาอั่นลากไล่เอาอันนี้เขาแล้วก็มาเป็นเจ้า ชีวิต
ก็ยืดบ่
เออแล้วก็ยึด
ยืดหลังเลย
ยึดหลังยึดต้น
อืม
มันก็เก่งเนาะต้นไทร
เบ็ดไปใส่บัตร
ใต้คลิปครับ
ถ่ายแมสเครื่องจมูกบ่ได้เลย
มันมองไทยมันบ่ได้ทายยากเลยเด้เพราะว่ามันกว้างๆมันก็เห็นแล้วเพราะว่ามัน
หม้องนี้เด้อพี่น้องกว้างคักกว้างแหน่ก
ว่าเพิ่นเจาะไหม
ว้างว่าซั่น
มันบ่แม่นกว้างเด้
กว้างใหญ่ไพศาล
อธิบายให้
กว้าง
คือซึ่งที่นะ
เพราะคนเบิ่งหลาย
แม่น
พื้นที่มันนี่ กว้าง ข่อยอยาก
เกี่ยวเด้อ
หันกล่องข่อยหันมองป้าข่อยจะต้องข่อยยีเดียนปากอยู่
เอามากูถ่ายให้เอามา
บ่ได้อยากจะ
<laughs> แต่ว่าผู้ใดอยากเห็นนี่มาเบิ่งอยู่ในช่องสกาวเดือนเด้อพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยสถานที่มันนี่
อืม
ก
นั่นกำลังพาวัดเด้
ขี้เดียดปากมัน
ว้างกว้าง
เนี่ยนั่นกำลังพาวัดเด่น
<laughs>
ต้นไหนน่ะ
เอาไปแต่แม่เฮา
ไอ้
นั่นก็วัดคือกัน
นั่นๆหลังคาวัดอุ๊ยแม่นอีหลีตัวพอ
เออแม่นอีหลี
ไปแม่
นั่นนี่ก็วัด
ไอ้เบ้นแล้วไปตั้งนั่นแหละ
เอ้า
อันนี้ก็วัดพุ่นก็วัด
ไปเฮาไปสิไป
สิวัดใดเอา
แต่ว่ามันเข้าปล่องใดเข้าหมู่บ้านนี่ติ
นี่ไปนี่แหล้ว
สิไปวัดแนว
เออว่าไปนอนวัดดีกว่า
ไปใกล้ๆนี่แหล้ว
นี่ วัดนี่
คนนำไปโลดจักหน่อยหั่นถ้าเบิ่งโลด
เอออีหลี
เดินเสือเดินยังกับสิยางกันไปแหล้วเพราะว่ามัน
พระเพิ่นบ่ขี้ถี่ดอก
เนาะ
บ่มีหม้องนอน
มันไกล
พระเพิ่นบ่ขี้ถี่ดอก
พระเพิ่น
อีหลี
บ่ขี้ดี
<laughs>
แม่นบ่พอ
เนาะโอ้
โอ้ยกูปวดขี้
ยเจ้าเจ้าถิ่น
ไม่ใช่ดอกตดแป๊บไปนะ
ตดหัวฉี่ใครอยู่เราอยู่ใต้ร่มผู้เดียว
เดี๋ยวเราจะไป
<laughs>
หอยควยหาว่าซั่นมึง
เออ
พี่น้องครับนี่คือ
ห้อยคุ้ย
ว่า
หอยควยว่าซั่น
จะเว้าจะสิเว้าเองเพราะว่า ยืนอย่างนี้
เออเอา
พี่น้องครับนี่คือห้อยคุ้ยเวลาคุ้ยมันคันมันสิมาสีมันแซ่น้ำแซ่หยังแล้ว
โอ้
อืม รู้งานนี่หลีวะ
สวัสดี
โอ้รู้งานนี่หลีวะ
พ่อเจ้าคือบ่หันไปพุ่นนำพุ่นควายอีหลีเห็นบ่พุ่น
รู้งานนี่หลีวะโอ้
ซุ่มแหม
สักเด็ดแต่สักกัดรู้งาน
บ่มาเลยเดี๋ยวไม่กันเห็น
เออ เออมีการไปหูเออเนาะ เป็นแต่เอามันไปนำอยู่มันหูงานเออ
คือจังอันเจ้ายางมาแล้วเจ้านางแล้วพนังฮอบปลุงวะเอออ่ะคนนางยงหาเขาก็ได้ยังได้ยังวะเชื่อ
เพิ่นเลยเพิ่นเลยเขาเก็บแล้วเฮ็ด
เสียงหล่อมากเลย
เออป๊าดเสียงลอยอีหลี
แต่ถ้าฟังแก่แล้วเนี่ย เฮ้ยเขาหนีมาไวกันเขา
กองดิน
ลองดิน
ก็จะสิมาถม
เขาสีทมห้อยขวยแต่แถวเลยไม่มีตัวห้อยลง
กิน ของ
แม่ไปอย่ามาแมนห้อยอุกกาบาต
ก๋วยจั๊บบ่ แม่นโอ้กับเขาวต้มปลา
ทุกคนที่เห็นเป็นหลุมเป็นหลุมนี่ไม่ใช่อุกกาบาตลงนะทุกคน
กินต้มปลาคอ มันยังมี
เออ
ห้อยควายนอน
ห้อยควาย
ได้กินปลานิลแทน
ห้อยควายนะ
ห้อยควายใช่เนี่ยเห็นไหมที่มันเป็นหลุมเป็นหลุมเนี่ยตัวนี้ก็หลุมตัวนี้ก็หลุม
เออ จริงๆพุ่นกำลังเล็มหญ้าเล็มอันนี้พุ่นสองอันสามอัน
ขี่มาตัวนั้นก็หลุม แม่ มึงตรงเสาไฟฟ้านั่น
สามตัว
จริง
ก็หลุมอันนี้ก็หลุมอันนี้หลุมบักไงพี่น้องห้อยโขงเนาะเวลาเขามาลำวัวลำควายควายมันก็มา
จักแล้ว
โอ้
นอน
โอ้ยลำงัวลำควาย
คนไทยเนาะ คนไทย
<laughs> เพราะกูจะอ่อนไทยเลย
คนไทยเว้า
<laughs>
น้ำมันหง
ชัดเจนเลยคนไทย
อืม
ควายก็เลยมานอนเกียกอยู่แถวนี้แหละทุกคน
เออ
เอาไปไปแล้วบ่ไป
ผุนซ้องโตผุน นะ
เมื่อกี้รถไปน้ำไทยไปน้ำกันตัว แต่ย่างคือรถจะพาไปส่งวัด
แล้วปวด
ไปอาบน้ำ
เอาไปปล่อยวัด <laughs>
ปวดฉี่พะนะ
เออ
อันตรงฟ้ามันพี่น้องพ่อคอยปวดฉี่
ทนหัวฉี่ออกแล้วเฝ้าไปแต่แม่
เอา เออเอา
บ่หนาวลงมาเลยมันว่า
มันสิขึ้นจังไดฮะ
อึบอึบ
ไอ้เจ้าขึ้นจังไดย่ำเจ้าขึ้น
เอ้ยตะเบิง1 2 3
เออทุกคน ฮะ
เสียงรถจะไล่เงียบดีดีว่ะ
แรกไปรับเด้อฉันมันไปไง
เออถ้าปิดประตูเอ้าฮึบฮึบ
เฮ้อตายปิดบ่ได้ <laughs>
ไม่ได้ว่าเออได้แล้ว
อึบอ่ะ โอ
เออ้
ไปแล้ว
เดี๋ยวเราไปวัด
บ่ทันได้ครบคลิป
ถ่ายไปนำทาง
<coughs>
เพราะว่ามันแบบคนไหวเฮาเบิ่งบ่มีห่มดอกแม่เพิ่นเนี่ย
เออ
ยืน
นี่เด้นอนใต้รถ นอนใต้รถตัว
จังได๋เขาเจ้าก็ทำงานเขาเจ้านอนเบิดคืนแล้วมีแต่หมู่เฮานี่แหละพากันนอนอยู่
เออ
ไง เดี๋ยวรถมา
เออมาจังไดมึงเบิ่งสิได้ขี่ไปนำกูติเขาบ่ท่ามึงแล้ว
ถ่ายอยู่
โอ้ย
ออกมา โอ้ยบ่ให้เขาไปนำหาผัวใหม่เท่านี้แหล้ว
<laughs>
ไปหาผัวมาต้อนแล้วหาผัว
ไปละ สิพากันไปวัดพี่น้อง บ่มีหม่องอยู่มีหม่องนอน เอ้ยฮ้อนหลาย บ่กล้าไปขอเขาเจ้าย้านเขาเจ้าปิด ประตู โอ้ เบิ่งพี่น้องกว้างใหญ่มากเลยมื้อแลงพ้อกันอยู่ตลาดเจริญศรีนะคะพี่น้องวารินชำราบนะคะ ปืดตะหม่องจอดรถบ่อึดตะหม่องอันนี้ค่ะพี่น้อง
ไม่ยังล่ะ
เห็นแต่ปากแมบๆเจ้าก็ว่าอิหยัง พญาชาญพี่บ้า เอาคือมืดแต่บัด มาผู้เดียวนอนไสก็ได้พี่น้อง นำก้นยายไลนี่แหละหมู่หลายอยู่ เทิงน้องเบียร์เทิงจานบาส หมู่หลายหมู่หลาย หอมมีแต่หอมคูณ เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ